โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับฟาสก็มา รีวิวของแปลกนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนทดแทนนะครับ มันทดแทนยังไงนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์โปรตีนที่ฟาสจะมารีวิวนั้นนะครับ ก็คือโปรตีนจิ้งหรีดนะโอ้โห ก็ตัวฟาสเองนะครับไม่ได้เป็นคนที่กินจิ้งหรีดมาก่อนเลยนะครับ พวกแมลงทอดอะไรพวกนี้ฟาสก็ไม่ได้กินเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทานจิ้งหรีดอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องเฉยๆนะครับสำหรับฟาสมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจิ้งหรีดเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเทียบเท่านะครับน้ำหนักที่เทียบเท่ากับเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่อะไรพวกนี้นะครับเจ้าโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยนะครับจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่สูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาสัตว์พวกที่ฟาสกล่าวมาพวกนี้นะครับแล้วเขาก็มองว่าพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่า คนที่เก็บข้อมูลต่างๆนะครับทำงานวิจัยต่างๆเขาก็มองว่าเจ้าจิ้งหรีดเนี่ยจะเป็นอาหารแห่งอนาคตนะครับจะเป็นโปรตีนทดแทนแห่งอนาคตเลยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเขาก็มีการเอานำโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมาทำเป็นขนมนะครับอยู่ในรูปของโปรตีนบาร์ซึ่งในวันนี้ฟาสก็มีโปรตีนบาร์นะครับที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ยี่ห้อนี้เลยProPro นะครับก็จะเป็น cricket protein นะครับฟาสก็ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะครับซึ่งฟาสเนี่ยซื้อมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ5รสชาติเลยนี่เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนิดนึง นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด5รสชาติเลยประมาณนี้เลย วันนี้ฟาสคงไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับข้อมูลโภชนาการอะไรเยอะแยะเอาเป็นว่า1แท่งของเจ้าโปรตีนคริกเก็ตหรือว่าโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยนะครับจะให้พลังงานนะครับแล้วแต่รสชาติเนาะแต่ว่าเท่าที่ฟ้าดูมาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ200ถึง240ส่วนปริมาณโปรตีนนะครับโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่10ถึง11กรัมนะครับแล้วแต่รสชาติเดี๋ยวฟาส insert รูปนะครับแล้วก็ คุณค่าทางโภชนาการใส่ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ดูเลยว่าอยากลองรสชาติไหนแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็คลิปนี้หลักๆเลยนะครับฟ้าจะมาทำการชิมนะครับรสชาติของเจ้าโปรตีนเนี่ยทั้ง5แท่งเนี้ยนะครับว่าเจ้าโปรตีนทั้ง5แท่งเนี้ย มันจะมีรสชาติเป็นยังไงกินง่ายไหมแล้วก็อร่อยหรือเปล่าจากประสบการณ์ฟาส ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รสชาติแรกกันเลยดีกว่านะครับก็ เริ่มจากตัวที่ฟาสคิดว่ามันน่าจะอร่อยและฟาสก็คุ้นเคยมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ chocolate and cashew นะครับฟาสก็ได้ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองดูข้างในนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนแท่งช็อกโกแลตเป็นเหมือนแท่งแป้งใส่กับช็อกโกแลตให้เพื่อนๆดูแล้วกันเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มีถั่วแคชชิวนะครับ เป็น feel ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว ลองกินดูเลยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ รสชาติดีนะครับ ถ้าพูดถึงรสชาตินะครับ รสชาติดี ตัวช็อกโกแลตเนี่ยจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับ มีความหวานปะแล่มปะแล่มขึ้นมานะครับ แต่มันจะมีกลิ่นแบบ มันจะมีกลิ่นบางกลิ่นนะครับ ที่ฟาสอธิบายไม่ถูกเหมือนกันน่ะ คล้ายๆกับ เหมือนกับกลิ่น กล่องลังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ ที่แบบ ที่เก็บมานานๆกลิ่นเหมือนแบบ เปลือกไม้แห้งๆกลิ่นจะแบบ หืนๆหน่อยนึงขึ้นมาประมาณนั้นน่ะ feel นั้นเลย ถ้าถามฟาสว่ากินยากไหม ถ้ากินโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจับผิดอะฟาสว่าเป็นโปรตีนบาร์ที่อร่อยนะ เพราะว่าโปรตีนบาร์ทั่วๆไปเนี่ยรสชาติก็จะไม่ได้ดีขนาดนั้นอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินโปรตีนบาร์มาก็ จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นขนมขนาดนั้น ส่วนเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะมีความ เป็นเหมือนแป้งๆนะครับ เหมือนเรากินพวกขนมไผ่ของจีนอะไรแบบนี้ที่มันเป็นแป้งสีขาวๆนะครับ ก็จะมีความสักๆปากอยู่นิดนึงนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเจ้าโปรตีนจิ้งหรีดรสช็อกโกแลต แล้วก็ตัวถัดมานะครับที่ฟ้าจะลองชิมเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Lime and Lemongrass ตัวนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปชิมนะครับ ฟ้าก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงละกันนะครับ เพื่อเป็นการล้างปากสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ เนื้อของตัว Lime and Lemongrass นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยจะมีติดเขียวๆแซมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเม็ดถั่วแทรกอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับเจ้า Lime and Lemongrass นี้นะครับ ไม่มีกลิ่นของจิ้งหรีดเลย ไม่มีกลิ่นหืนๆเลยนะครับ มันจะเหมือนกับเรากินกราโนล่าอบแท่งอะครับ ที่เป็นแบบพวกข้าวโอ๊ตอบแท่งแบบเนี้ย แต่มันไม่เหมือนกับ เราไปกินกราโนล่าอบแห้งตรงที่ว่ามันมีกลิ่นของ ตะไคร้นะครับ หรือว่าเลมอนกลาสนั่นเอง มันทำให้กลบกลิ่นทุกอย่างไปหมดเลยนะครับ เราจะได้ feel ของเหมือนลูกเกดนะครับ เหมือนกินกราโนล่าเลย แต่ว่าแต่งกลิ่นเป็นแบบออกเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มีตะไคร้แซมๆด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ฟาสมองว่ากินง่ายนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยทานได้เลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเลย ตัวที่ 3 ที่ฟ้าจะทำการลองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Peanut Butter and Oats นะครับเป็นเนยถั่วกับข้าวโอ๊ตนะครับ เหมือนเดิมนะครับฟ้าดื่มน้ำล้างปากนิดนึงนะครับ ก่อนจะชิม ตัวเนื้อนะครับน่าจะเหมือนกันทุกอันนะ เท่าที่ฟ้าดูนะครับ ก็จะมีความรู้สึกเป็นแบบแป้งๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัว Peanut Butter and Oats เนี่ยนะครับ จะมี คล้ายๆเป็นเหมือนเมล็ดอะไรสักอย่าง คล้ายๆเมล็ดงาหรือเมล็ดอะไรสักอย่างนะครับ แทรกอยู่ตามเนื้อ เดี๋ยวฟ้าจะลองซูมให้ดูไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง จาก 3 ตัวที่ชิมมานะครับ ตัวนี้ทานง่ายสุดเลย อร่อยนะครับ ไม่เหมือนกับโปรตีนบาร์ทั่วๆไปตามท้องตลาดด้วยสำหรับฟ้านะตัวนี้ฟ้าว่าแบบ อร่อยเลยอะ best เลยนะครับที่ทานมานะครับเมื่อกี้นี้ เพราะว่าตัวนี้นะครับ จะเหมือนเรากินเนยถั่วเลยเหมือนเรากินช็อกโกแลตใส่ถั่วเลยอะ feel ประมาณนั้นเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับถ้าพูดถึงขนมฟาสนึกถึงสนิเกอร์นะครับไอ้ขนมสนิเกอร์ที่เป็นช็อกโกแลตอะนะครับใกล้เคียงเลยฟาสว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงเลยไม่มีกลิ่นจิ้งหรีดไม่มีกลิ่นหืนเลยนะครับได้กลิ่นแบบกลิ่นถั่วหอมมากนะครับกลบหมดเลยนะครับก็นี่เป็นตัวที่3ตัวที่4ที่ฟ้าจะทำการลองชิมนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย Cinnamon and Chia นะครับเนื้อเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็น ช็อกโกแลตนะครับโอ้แต่ว่า อันนี้กลิ่นอบเชยแบบขึ้นมาเลยนะครับกลิ่น cinnamon นี่ขึ้นมาเลยนะครับอ่ะให้ดูเนื้อนิดนึงนะครับเนื้อก็คล้ายๆกับอันอื่นเลยทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวฟาสลองดูเลยละกัน ตัวนี้นะครับก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทานง่ายนะครับแล้วก็ กลิ่นอบเชยเนี่ยจะกลบทุกอย่างนะครับมิดหมดเลยนะครับ หอมรสชาติไม่หวานเกินไปถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบหรอให้นึกถึงหรอ มันเหมือนกับ เราทานขนมเค้กที่มันใส่พวกผงอบเชยลงไปอ่ะ feeling จะเป็นประมาณนั้นเลยแล้วก็ตัวเค้กเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเค้กนะครับจะไม่ใช่เป็นเค้กที่แบบฟูๆอ่ะแต่จะเป็นเค้กที่แบบเนื้อแน่นๆน่ะ feel เหมือนกับเค้กแครอทที่ใส่ cinnamon ลงไป feel เป็นประมาณนั้นเลยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับทานง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับ Cinnamon and Chia Seed นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ฟ้าจะมาทำการรีวิวนะครับนั่นก็คือ Coconut and Pumpkin Seed นะครับจะเป็นมะพร้าวแล้วก็เมล็ดฟักทองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับโอ้อันนี้ก็จะติดแบบ สีเขียวๆนิดนึงนะครับฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขียวมาจากอะไรโอ้จะเขียวมาจากเมล็ดฟักทองนะครับ มาลองกันเลย โอเคนะครับก็ ตัวนี้นะครับจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยนะครับรวมไปถึงก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะมีเมล็ดฟักทองอยู่ด้วยนะครับ กินไม่ยากคำแรกที่เข้าปากเข้าไปนะครับ รู้สึกแรกมีกลิ่นนิดนึงแต่ก็ยังจับ ไม่ได้ชัดๆว่าเป็นกลิ่นอะไรแต่ว่าพอเคี้ยวไปสักพักหนึ่งอ่ะ รู้สึกได้นะครับว่าเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นมะพร้าวแห้งประมาณนั้นนะครับก็น่าจะเป็นกลิ่นจากเนื้อมะพร้าวที่เขาใส่ลงมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีเมล็ดฟักทองที่มันไม่ได้กรอบ แบบกรอบแบบกรุบอะนะครับแต่ก็จะพอเคี้ยวแล้วก็ได้กลิ่นเมล็ดฟักทองขึ้นมาบ้างแล้วก็มีความกรอบๆของเมล็ดฟักทองอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าถามว่าทานยากไหมตัวนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ทานยากนะครับเดี๋ยวฟ้าจะมาจัดอันดับละกันนะครับว่าทั้ง5ตัวนี้นะครับอันไหนน่าจะทานง่ายที่สุดและนะครับผลการตัดสินของฟ้านะครับทั้ง5ตัวนะครับตัวที่ทานง่ายที่สุดสำหรับฟ้านะครับก็แน่นอนนะครับเป็น ตัวนี้ครับ Peanut Butter and Oats นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นการเปิดประสบการณ์การกินโปรตีนบาร์ที่แบบ อร่อยที่สุดเท่าที่ฟาสเคยกินมาแล้วเอาจริงๆนะครับไม่เคยกินโปรตีนบาร์ยี่ห้อไหนแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันดีอะนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับรู้สึกได้เลยว่ารสชาติมันดี อันดับที่2สำหรับฟาสนะครับ นี่เลยครับ Cinnamon and Chia Seed นะครับ ก็สาเหตุที่ฟาสเลือกมาเป็นตัวนี้เพราะว่าฟาสรู้สึกว่า มันใกล้เคียงกับการที่เรากินขนมเค้กกลิ่น cinnamon กลิ่นอบเชยเนี่ยมากที่สุดหรือว่าบางทีนะครับเรากินกาแฟที่ใส่อบเชยเนี่ยนะครับเราก็จะได้กลิ่นประมาณนี้มันกลบกลิ่นทุกอย่างไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็อบเชยเนี่ยมันหอมมาก ถ้าสมมุติว่าเพื่อนคนไหนที่ไม่ชอบกลิ่น cinnamon ไม่ชอบกลิ่นอบเชยนะครับก็ข้ามตัวนี้ไปได้เลยแต่สำหรับฟาสให้เป็น number 2 ครับ และตัวที่3สำหรับฟาส Coconut and Pumpkin Seed นะครับเจ้า Coconut and Pumpkin Seed ตัวเนี้ย เข้าปากตอนแรกนะครับมันมีกลิ่นแปลกๆอยู่นิดนึงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ สัมผัสได้ว่ามันเป็นกลิ่นของมะพร้าวนะครับแล้วก็มีการเคี้ยวแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวนะครับมีความรู้สึกว่า มันอร่อยดีเหมือนกันนะครับถึงแม้ first impression ตอนเข้าปากไปเนี่ยมันไม่ได้โดนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่อร่อยใช้ได้แล้วก็ เพื่อนๆทั่วๆไปเนี่ยน่าจะกินได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับ number 3 ของฟาสนะครับ Coconut and Pumpkin Seed อันดับที่ 4สำหรับฟาสก็คือนี่เลยนะครับ Lime and Lemon Grass นะครับก็มะนาวและตะไคร้นะครับสาเหตุที่ตัวเนี้ยมันมาอยู่อันดับ4ทั้งที่ มันไม่มีกลิ่นของกลิ่นหืนหืนหรือว่ากลิ่นจิ้งหรีดหรือว่ากลิ่นอะไรเลยก็ตามนะครับ ที่มันมาอยู่อันดับ4เนี่ยเพราะว่าฟาสมีความรู้สึกว่าตะไคร้อะเราเคยรู้สึกกับ ตะไคร้ที่มันอยู่ในอาหารน่ะเราไม่เคยรู้สึกว่าเรากินตะไคร้ที่มันอยู่ในขนมหวานน่ะแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตะไคร้ที่อยู่ในขนมหวานไงมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบ ขัดใจนิดนึงอ่ะว่าแบบ เราเหมือนเรากินขนมแต่มันดันมีตะไคร้มันจะเป็น feel นั้นน่ะนะครับมันก็ค่อนข้างจะขัดกับความรู้สึกหน่อยๆละกันนะครับแต่และแน่นอนนะครับตัวที่5สำหรับฟาสนะครับซึ่งมันก็ผิดคาดฟาสพอสมควรนะครับเพราะว่า อันดับที่5นั้นนะครับก็คือ Cocoa and Cashews นะครับ จากการที่ฟาสเดาตอนแรกอ่ะฟาสมองว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวที่แบบอร่อยที่สุดในบรรดาแบบ ตัวอื่นๆที่มีอ่ะเพราะมันเป็นรสที่แบบมัน common ที่สุดอ่ะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะการที่เรากินโกโก้กินช็อกโกแลตอ่ะมันเป็นเรื่อง common สำหรับเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันน่าจะกินได้ง่ายที่สุดนะครับแต่สำหรับตัวฟาสมีความรู้สึกว่ากลิ่นที่มันขึ้นมามันแรงเกินไปสำหรับฟาสแล้วมันหยุดจินตนาการไม่ได้จริงๆว่าเอ้ยเรากำลังกินจิ้งหรีดเรากำลังกินจิ้งหรีดนะครับคือมันเป็น feel นั้นเลยภาพนั้นมันติดหัวเลยนะครับก็มันก็เลยอยู่อันดับที่5สำหรับฟาสครับสำหรับ Cocoa and Cashews เป็นยังไงกันบ้างครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโปรตีนบาร์ทั้ง5ตัวนะครับเจ้า ProPro Cricket Protein Bar นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากลองชิมดูนะครับก็สามารถไปลองหาซื้อกันได้นะครับฟ้าซื้อมาจากใน Shopee นะครับก็มีขายหลายร้านเลยไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไป search หากันดูได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากลองกินนะครับในราคาแท่งละ90 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับเบื่อแล้วนะครับกับการกินโปรตีนบาร์แบบเดิมๆแล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วก็ไม่อร่อยนะครับอันนี้ก็มีรสชาติแปลกๆให้เลือก หลายรสชาติเลยนะครับให้เพื่อนๆไปลองชิมกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองกินโปรตีนจากจิ้งหรีดแล้วหรือว่าจิ้งหรีดทอดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจิ้งหรีดนะครับได้ผลเป็นยังไงมีกลิ่นเป็นยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกฟาสทีนะครับฟาสก็จะได้มีความรู้มากขึ้นด้วยนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับจิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าฟาสก็ไม่เคยกินจิ้งหรีดมาก่อนเลยนะครับ และแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับฟาสก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ถัดไปนะครับ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟาสขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ